คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ทำขึ้น โดยรวบรวมจากประสบการณ์ในช่วงเวลาหนึ่งของครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่พ่อกับแม่เลือกที่จะส่งลูกสาวสองคนไปเรียนที่สิงคโปร์ตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดนี้ ครอบครัวของพวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฝากติดตามชมและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล พี่หอมปั้น เดี๋ยวโควิดหมด พ่อกับแม่ไปหานะ เรามากินส้มตำด้วยกันนะคะ เป็นเด็กดีนะคะลูก
นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันมีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใคร เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจ สองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พรั่งพราว ฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่ณชิดกายด้วยสายตา และสัมผัส ด้วยรักที่เรามีให้กัน แล้วฉันจะจูบเธอ
พี่หอมน้องปั้นจ๋า ช่วงโควิดตั้งแต่ เดือนมีนาคมที่ผ่านมาถึงตอนนี้ จะสิ้นปีแล้วก็เกือบปี เราไม่ได้เจอกันไม่ได้กอดกันเลย แต่ก็ได้คุยกัน ทุกวัน หรือเกือบทุกวันนะคะ ถ้า พ่อกับแม่ได้เจอลูกอีกครั้งหนึ่ง เราไปเที่ยว East Coast ด้วยกัน นะคะ แล้วก็ พ่อมีหนังสือ แม่มีของกินอะไรหลายอย่าง เรามาแชร์ร่วมกัน ระหว่างที่อยู่ที่ East Coast นะคะ และพ่อกับแม่ก็อยากให้ลูกพาไปเที่ยวที่ใหม่ๆที่สิงคโปร์ด้วย พ่อกับแม่รักและคิดถึงลูกทั้งสองคนนะคะ
เปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่ณชิดกายด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน แม้ฉันจะจูบเธอ รู้จักใช่ไหม
ไม่